สวัสดีชาวเพจปัญญาแทรคเตอร์ทุกท่านนะครับ ผมธรปัญญาแทรคเตอร์นะครับวันนี้เราจะมานำเสนอรถ Kubota L4708 นะครับ SP นะครับตัวนี้เป็นจดทะเบียนปี 57 นะครับผม ทำงานอยู่ที่ 627 ชั่วโมงนะฮะอุปกรณ์ต่อพ่วงที่เรามีให้ตอนนี้ก็มีใบมีดด้านหน้าพร้อมกับผาน CMT ใหม่นะครับย้ำนะฮะว่าใหม่ นะครับ บัว 11นะฮะรับรองไถเข้าไถดีแน่นอน นะฮะ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบนะครับเป็น Direct Injection นะครับระบบขับเคลื่อนเป็น8เกียร์เดินหน้าแล้วก็8เกียร์ถอยหลัง นะฮะ ทำงานด้วยระบบ Synchro Shuttle นะครับ สภาพโดยรวมของรถนะฮะอยู่ที่ประมาณ 80-90% เลยทีเดียวนะฮะ ใช้งานน้อยนะครับไม่ต้องกลัวครับเรื่อง เอาไปใช้แล้วกลัวจะมีปัญหา ร้านเราไม่มีแน่นอนนะครับ แล้วก็ การเก็บรายละเอียดนะฮะตัวนี้จะมีเก็บงานอยู่ที่ชุดคานใบมีดนะครับเป็นงานเก็บสี นะครับเพราะรถเดิมสีสันเดิมก็สวยอยู่แล้ว นะฮะสนนราคาตัวนี้อยู่ที่ 450,000 บาทนะครับอุปกรณ์ 2 ชิ้นเอาไปเลย สำหรับลูกค้าที่ อยู่ห่าง ระยะทาง ไม่เกิน300 กิโลเมตรนะครับจะส่งฟรีนะครับติดต่อได้ทางเพจปัญญาแทรคเตอร์ขอบคุณครับ